สวัสดีครับอ้าววันนี้เรามาอยู่กับเจ้าเกม IMVU นะครับ หรือว่า IMVU นั่นเองนะฮะ วันนี้ผมจะไม่เสียเวลา ผมจะมาสอนวิธีการโหลด Badges นั่นเองนะครับ Badges คืออะไร อ่า Badges คือเอ่อป้ายที่แต่งโปรไฟล์ด้านล่างของเรานะครับ กดที่โปรไฟล์นะครับ จะอยู่ตรงนี้เองนะครับ อ่า Badges Display นะครับ อ่า เราโหลดมาเท่าไหร่ มันจะแจ้งเตือนเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นก่อนจะแต่งได้เนี่ย เราต้องไปโหลดมาก่อนนะฮะ เราต้องไปโหลดมาก่อน โหลดทำยังไง เอ่อ เดี๋ยวจะบอกให้ดูนะครับ โอเค ผมจะขอยกตัวอย่าง เราจะโหลดจากโปรไฟล์เพื่อนคนไหนก็ได้นะครับ ถ้า เอ่อ ส่วนน้อยนะฮะ ถ้าเจอบุคคลที่ปิดโปรไฟล์เนี่ย ก็เราก็จะไม่สามารถโหลดได้ อันนั้นคือเราต้องยกเลิกไปนะฮะ เราจะเอาจากเพื่อนที่ไหนก็ได้นะครับ ทุกคนเลยนะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็จาก friend อ่า ทุกคนเหมือนกันนะครับ หรือไม่จำเป็นต้องเพื่อนก็ได้ เราเลื่อนหาไฟล์ people นะครับ เพื่อที่ค้นหาคนทั้งหมดเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็สถานะออนไลน์นะครับ เราจะเอาจากใครก็ได้นะครับ ขออนุญาตกดคนนี้แล้วกัน อ่ะ คนที่ยังไม่ได้โหลดจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ จะขาว display เป็นศูนย์นะครับ Badges display เป็นศูนย์นะครับ คือคนที่ยังไม่ได้โหลด ขออนุญาตอันนี้น่าจะ อ่า อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ มีห้า ก็มีอยู่แล้วนะครับ แค่นี้ ดังนั้น ดังนั้น ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเลยนะกันนะครับ เอาเพื่อนของผมเองกันละกันนะครับ ง่ายดี โอเค กดที่โปรไฟล์ของเขานะครับ เราชอบอันไหน สมมุติผมชอบคำว่า music โอ้ ไฟมันริบระยับ โอ้แม่เจ้า โอ้แม่สาวน้อย ไฟไฟมันระยิบระยับมากเลย แถมคำว่า love ในไฟลุกเลยฮะ ไฟลุกผมชอบมากเลย กดไป เราสนใจแล้วนะครับ เราก็ไปที่โปรไฟล์เขา กดได้เลยครับ อ่า มันจะเด้งมาเบราว์เซอร์นะฮะ ที่โปรไฟล์เบราว์เซอร์ของเขา ขออนุญาตนานนิดนึง โหลดช้านะฮะ เน็ตค่อนข้างจะเน่านิดนึง โอเค กรณีโปรไฟล์ใครที่ไม่มีโชว์นะครับ ให้แนะนำว่ากดที่รูปเขาได้เลยนะครับ กดที่รูป อ่า ขึ้นมา เราก็เลือกกดได้เลยครับ อ่า มันจะมีป้ายขึ้น เห็นไหมฮะ มันจะมีป้ายขึ้น อ่า สมมติผมชอบคำว่า love ไฟลุกเนี่ย โอ้โห สวยงามมาก เราก็กดป้ายเข้าไปเลยครับ โอเค กรณีบางทีป้ายของแต่ละคนเนี่ย พอกดเข้าไปแล้วมันจะไปที่โปรไฟล์เขาเลย แต่ไม่ต้องงงนะครับ ที่มาหน้านี้คือเขาเด้งให้มาดูหน้าสินค้าเขานะครับ แต่เราจะไปโหลด Badges ของเขาคือเรามองข้ามสินค้า แล้วเราไปที่นี่ครับ โปรไฟล์ตรงนี้ข้างหน้าเขาเห็นไหมฮะ กดเข้าไปเลยครับ จะของใครก็แล้วแต่มีเป็นแบบนี้หมดนะครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาโปรไฟล์ของเขาแล้ว เราเลื่อนหานะครับ เลื่อนหา Badges เออ มันอยู่ตรงไหนนะ เลื่อนมาเรื่อยๆ บาง แล้วแต่คนแต่งนะครับ การแต่งการแต่งเอ่อ โปรไฟล์เนี่ย บางหลายคนจะแต่งต่างกันนะครับ เราแค่เลื่อนหา นี่ครับ คำนี้เลยนะฮะ อ่า เราเลื่อนแค่นี้ครับ เอ่อ ไม่ต้องตกใจนะฮะ ถ้าคำแบบนี้แล้วอาจจะเป็นเปลี่ยนสี เปลี่ยนกรอบ เปลี่ยนอะไร ไม่มีอะไรนะครับ เราหาแค่คำนี้แค่นั้นนะครับ สมมติ อ่า เราเจอชอบ ผมหาคำว่า love ผมชอบคำว่า love ไฟลุกอยู่ตรงไหน อันนี้ก็เหมือนกัน อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ ผมชอบคำว่า love ไฟลุกเนี่ย มันสุดยอดเลย โอ้โห สวยงาม ผมกดเข้าไปปุ๊บ รอมันโหลด อยู่ที่ว่าใครโหลดช้าโหลดเร็ว พอโหลดเสร็จ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ ให้กดโอเคนะครับ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ของผมที่มันเขียนคำว่า error เนี่ย ซึ่งผมโหลดไปแล้วนะครับ โหลดไปแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะฮะ พอกด พอกดให้มันขึ้นหน้าต่างแบบนี้แล้ว เรากดโอเคนะครับ แล้วเรากดหนึ่งครั้ง เรากดหนึ่งครั้ง มันจะไปแจ้งเตือนในข้อความของเราในเกมนะครับ กดสองครั้งก็เตือนเตือนสองข้อความ สามเตือนสามข้อความนะครับ จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วต่อไปทำไง เราอยากแต่งโปรไฟล์แล้วละ เราโหลดเสร็จแล้ว โหลดเสร็จหมดแล้ว เราจะแต่งโปรไฟล์ เราให้กด Account นะครับ หรือ ผมออกก่อน มาหน้าโปรไฟล์ผมแล้วกัน โอเค หรืออยู่ในเกม อ่ะ อยากแต่งโปรไฟล์ใหม่ เพิ่ม กดโปรไฟล์เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่โปรไฟล์เราด้านล่างนี้นะฮะ กดไปเลยครับ ช้าเลย โอเค มาที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ไปมุมขวาบนนะครับ มุมขวาบนที่เป็นคำว่า Account เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วตอนนี้เรามาอยู่หน้า การ setting ทั้ง setting ทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับของเรานะครับ ทั้งเปลี่ยนรหัสเอ่ย เปลี่ยนอีเมลเอ่ย ป้องกันเออเปลี่ยนชื่อทำ เอ พี วี ไอ พี อะไรเนี่ย อ่า อัปเดต status อะไรเยอะแยะไปหมด นะครับ เราให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ให้มาที่ Badges นะครับ อ่า ข้างล่างจะเป็นแต่งโปรไฟล์นะฮะ โอเค มาที่ Badges นะครับ Badges อย่างที่ผมบอกไป คนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ย เขาจะโล่งแบบ ท่านแรกที่เราเข้าไปส่องนะฮะ มันจะโล่งเลยนะครับ อันนี้ผมแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างนี้ ของที่เราโหลดมา มันจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เอ่อ กดลากนะครับ แล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ แต่ของผม ของผมใส่ไปแล้ว พอกดปุ๊บมันจะเด้งกลับ อ่า เพราะว่ามันทับกันนะฮะ ต้องเอาออกมาก่อนนะครับ พอออกปุ๊บ ผมเอาอันนี้ใส่ เห็นไหมฮะ เป็นสีเขียวปุ๊บ ใส่ได้เลย แค่นั้นจบเลยครับ ง่ายมาก นะครับ ก็ ไปกดที่โปรไฟล์ใครต่อใครก็แล้วแต่มันจะมีเพื่อนที่เข้ามาส่อง หรือคนที่เข้าบุคคลที่เข้ามาส่องนะครับ เราเราสามารถเข้าไปส่อง Badges ของเขาได้ แล้วเราสามารถไปที่โปรไฟล์แล้วก็ ลองไปโหลดได้ดูนะครับไม่จบไม่สิ้นฮะมีเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็กดมาตั้ง <laughs> เมื่อก่อนมันว่างมากนะกดมานี่นะฮะโอ้โหห้าพันผมเคยเจอเป็นหมื่นนะฮะโอ้โหไม่ไม่ทราบว่าเขากดไปเยอะได้ไง เหนื่อยมากเลยฮะ โอเค มีเท่านี้ครับ การแต่งโปรไฟล์นะครับ ให้สวยงามมีแค่นี้ครับ พอเราแต่งเสร็จใช่ไหมฮะ พอเราแต่งเสร็จปุ๊บ เราแค่ลากครับ พอลากอ่ะขออนุญาตนิดนึง เราสมมติผมลากออกปุ๊บ ไปดูโปรไฟล์ กดโปรไฟล์ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ว่างไปแล้ว อ่า มันจะ เราไม่ต้องไปเซฟอะไรเลยนะครับ เราแค่ลาก ลากใส่แล้วคือมันติดเลยนะครับ ลากใส่ปุ๊บ ผมกดกาบาทออกปุ๊บ จบเลย ไม่ต้องเซฟ ไม่ต้องบันทึก แต่ถ้าตั้งค่าอื่นๆ ต้องบันทึกนะครับ อันนี้แค่แต่งโปรไฟล์นะฮะ ไม่มีอะไร นะครับ โอเคก็ขึ้นแล้วนะครับ มีแค่นี้ครับ เอาล่ะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจนะฮะ มีอะไรอัปเดตนะครับ เราจะมาแชร์กันตรงนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูสำหรับเวลาเข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย